เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เรามาต่อกันที่ข้อ 33 ก็กลับขึ้นไปดูที่ passage ใหม่เนาะ พี่จะอ่านตั้งแต่ตรงนี้จนถึงจบประโยคนี้ อ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีคำถามอยู่2ข้อเนาะ แต่ว่าพี่ไม่อยากให้เราแบบอ่านแบบจบแค่ตรงกลางประโยคอะพี่รู้สึกว่าแบบอ่านให้จนจบประโยคมันจะทำให้เราเข้าใจอะไรได้มากขึ้น อ่ะ ดังนั้นอันนี้เขาบอกว่า in addition, finding a four-leaf clover, owning a rabbit's foot, or seventh child of a family are all signs of good luck ก็คือคำว่า in addition แปลว่า นอกเหนือจากนั้น เขาบอกว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ย การเจอ four leaf clover ต้น clover เนี่ย มันจะเป็นต้นที่แบบมีใบอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นใบที่เป็นสามแฉกเนาะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเจอที่มันมีสี่ใบอะที่มันมีสี่แฉกอย่างเงี้ย อ่ะเขาบอกว่ามันก็จะเป็นลางที่ดีเนาะ แล้วก็มีเป็นเจ้าของ rabbit's foot rabbit's foot เนี่ยมันเป็นเครื่องรางของฝรั่งเนาะ ที่เขาทำเป็นรูปเหมือนเท้ากระต่าย อือฮึแล้วก็เป็นลูกคนที่ 7 ของครอบครัวเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเป็นลางที่ดี อ่ะ คราวนี้มาดูคำถามข้อแรกก่อนคือคำว่า in addition เนาะ อันนี้เนี่ยเขาต้องการจะวัดเรื่องของแบบคำเชื่อมประโยคอะซึ่งในที่นี้เนี่ยเราลองมาดูกันนะว่ามันผิดยังไง ก่อนหน้านี้เราพูดถึงอันที่แบบแสดงถึงลางที่ไม่ดีเนาะ unlucky เป็น signs of bad luck ในที่นี้พอมาถึงประโยคนี้เนี่ยเขาพูดถึง signs of good luck เป็นพูดถึงลางที่ดีแทน ดังนั้นเราคงไม่ใช้คำว่านอกเหนือจากนั้นเนาะ เพราะว่าเราพูดถึงแบบเรื่องที่มันตรงข้ามกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องใช้คำเชื่อมที่แบบเป็นคำเชื่อมที่ไม่ได้เป็นในรูปแบบของคล้อยตาม หรือว่าแบบไปในทางเดียวกันอ่ะ มันต้องเป็นคำเชื่อมที่ขัดแย้งหน่อยเนาะเราก็มาดูกัน ข้อที่ 1 on the other hand ในอีกมุมหนึ่ง ข้อที่ 2 nevertheless ถึงอย่างไรก็ตาม Even so ถึงอย่างนั้น สองข้อนี้ก็แปลคล้ายๆกันเนาะ ต่อมา therefore ก็คือดังนั้น แล้วก็ in other words ก็คือเหมือนแบบ ในอีกคำพูดหนึ่ง คืออันนี้มันจะใช้ ประมาณแบบ เพื่อพูดให้แบบ ประโยคข้างหน้ามันชัดเจนกระจ่างมากขึ้นอะอย่างเช่นพี่บอกว่า I will always take care of you, I will always be with you แล้วก็ in other words, I will always love you อย่างเงี้ย ก็คือแบบ ฉันอ่ะจะดูแลคุณตลอดไป ฉันอ่ะจะอยู่กับคุณตลอดไป แล้วก็ ในอีกคำพูดหนึ่งอ่ะ ฉันจะรักคุณตลอดไปอะไรประมาณเนี้ย ก็คือเขาต้องการจะบอกว่า แบบการที่เขาดูแลการที่เขา จะอยู่ด้วยกันไปตลอดอ่ะก็คือเพราะว่าเขารักนะ ก็คืออีกคำพูดหนึ่งก็คือคำว่ารักนะ อย่างเงี้ย อ่ะคราวนี้เรามาดูเราควรจะใช้คำไหนเนาะ อย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้เนี่ย มันควรจะเป็นคำเชื่อม ประโยคสองประโยคที่มัน ค่อนข้างจะขัดแย้งแตกต่างกันเนาะ ดังนั้นเนี่ย อันที่มันเป็น ที่แบบคล้อยตามกันที่เป็นเหตุเป็นผล อย่างเช่น therefore ดังนั้นเนี่ยก็ควรจะตัดทิ้งไปก่อน หรือว่า in other words ในคำพูดหนึ่ง ก็ควรจะตัดทิ้งเหมือนกันเนาะ เราไม่ได้พูดถึงแบบประโยคที่มีความหมายเดียวกัน อ่านก็จะเหลืออยู่3อันก็คือในอีกมุมนึงถึงยังไงก็ตามถึงอย่างนั้น อ่ะซึ่งสองอันนี้มันความหมายคล้ายๆกันมากเลย แล้วก็เวลาเขาใช้เนี่ย เขาจะใช้ประมาณว่า อย่างเช่นเขาอะทำร้ายคุณ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ย คุณก็ไม่ควรจะทำร้ายเขากลับนะ ก็คือประมาณว่ามีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น แล้วก็ควรจะมีผลตามมาที่เป็นแบบเนี้ย แต่ว่า nevertheless มันไม่ได้เป็นแบบนั้น หรือว่า even so มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอย่างเงี้ย ก็คือ ถึงอย่างไรก็ตาม ดังนั้นเนี่ย เราก็ไม่ควรจะใช้ nevertheless หรือว่า even so เนาะ เพราะว่าความหมายอ่ะมันก็ไม่ได้ตรงอ่ะ ในที่นี้เราไม่ได้บอกว่าแบบ good luck จะเกิด จาก bad luck หรือแบบมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่แบบควรจะเกิดต่อเนื่องกันอะไรเงี้ย ดังนั้นสองอันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ สิ่งที่เราควรจะตอบก็คือ on the other hand ในอีกมุมนึง ก็คือเราพูดถึงเรื่อง bad luck แล้วก็ในอีกมุมนึงเนี่ยเราก็จะไปพูดถึง good luck นะ อะไรเงี้ย เนาะ อ่ะ เรามาสรุปข้อนี้กันดีกว่า ข้อนี้เราก็อ่านประโยคเนาะ อ่านให้จบประโยคเลย เราจะไม่อ่านครึ่งๆกลางเนาะ แล้วก็ เราก็มาดูถึงความหมายของประโยคเนี่ยว่าโอเค เราพูดถึงว่าเป็น signs ของ good luck เนี่ยมี 3 อันนี้เนาะ เพราะฉะนั้นคำเชื่อมที่เราควรจะใช้เนี่ย เราไม่ควรจะใช้อะไรที่มันแบบ เป็นเรื่องของการคล้อยตาม หรือว่าแบบไปในทางเดียวกันกับประโยคก่อนหน้า เพราะก่อนหน้านี้เราพูดถึง เป็น unlucky เป็น bad luck หมดเลย ดังนั้น ตรงนี้เนี่ยเราก็ไปดูที่ choice เนาะว่ามันมีอะไรที่ควรจะใช้ได้ดีกว่าคำว่า in addition บ้าง แล้วก็ไปตัดอันที่เป็นการคล้อยตามเป็นการที่ไปในทางเดียวกันก็คือ therefore in other words เนาะ ส่วน 2 ข้อนี้เนี่ยถึงมันจะแบบเป็นอะไรที่มันขัดแย้งอะแต่ว่าในที่นี้เราก็ไม่ควรจะใช้ในบริบทตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบหมายถึงเหตุการณ์ที่แบบควรจะเกิดแต่ไม่เกิดอะไรเงี้ย มันเป็นแบบการพูดถึงในอีกมุมหนึ่งเฉยๆ เพราะฉะนั้นก็คือตอบข้อที่ 1 on the other hand.
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างนี้อ่ะ รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปความรู้ดีๆก่อนใครเลยนะคะ